กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาคุยกับบทความจาก Wizarding World กันกับเรื่องของแต่งกายให้เป็นตัวเองกับด๊อบบี้ นี่ไม่ใช่การก่อวอหรือหาพวกแต่อย่างใดนะครับแต่สังเกตกันดูสิครับโลกของเราเนี่ยมันมีการแต่งตัวมากมายหลากหลายแนวแต่แนวไหนล่ะครับที่เป็นตัวของคุณเองบางคนนะครับมักจะโดนคนอื่นต่อว่าให้แต่งตัวอย่างนี้สิอย่าแต่งตัวอย่างนั้นนะอ้วนแต่งตัวแบบนี้สิเท่ก็จริงอยู่หรอกครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่คำพูดที่ออกมาจากปากแล้วเนี่ยไอ้คนโดนเนี่ยรู้สึกแย่ชะมัดเลยจนบางครั้งนะครับเราเกิดขาดความมั่นใจในการแต่งตัวไปเลยผมก็เลยคิดว่าทำไมต้องเป็นเหมือนอย่างคนอื่นล่ะครับลองดูตัวละครอย่างด๊อบบี้สิครับด๊อบบี้เป็นเอลฟ์ประจำบ้านอดีตเอลฟ์ที่เคยถูกเหยียดหยามกับปลอกหมอนเก่าๆที่เขาสวมมันเป็นเสื้อผ้าลองมาดูด๊อบบี้ทุกวันนี้สิครับไม่เห็นจะต้องสนใจสายตาใครเลยครับแต่งไปเลยอยากทำอะไรทำมั่นใจซะว่าโลกนี้เนี่ยมันต้องหมุนตามเราตั้งหากเพราะฉะนั้นเลยครับในวันนี้ ด็อบบี้สไตลิสต์เลยเอาเรื่องราวการแต่งตัวของเขามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน พ็อปต้องมาสิ่งแรกที่เราเรียนรู้จากการแต่งตัวแนวแฟชั่นของด๊อบบี้นั่นนะครับนั่นก็คือพ็อปต้องมาครับไม่งั้นไม่ปังแต่ผมไม่ได้หมายความว่าพวกผ้าพันคอหมวกสร้อยหรือกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปครับอาจจะเป็นกระดิ่งห้อยต่องแต่งเสียงกิ้งกิ้งกังกังน่ารำคาญดีครับและนั่นแหละครับคือคุณค่าที่คู่ควรกับด๊อบบี้ที่ตามหาอยู่เราอาจจะเพิ่มเติมด้วยเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆออกแนวลุงลังนิดๆแต่มันก็อาจจะเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับคิดนอกกรอบเข้าไว้ครับแล้วกล้าคุณไม่ได้แต่งตัวตามใครครับคุณแค่แต่งตัวเป็นตัวของคุณเอง ถุงเท้ามหัศจรรย์ในตอนที่เรายังเด็กนะครับของขวัญที่โหดเหี้ยมที่สุดก็คือถุงเท้าจากคุณพ่อคุณแม่ครับมันช่างเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆเลยนะครับสำหรับเด็กแล้วผมไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับอย่าเข้าใจผิดจริงๆมันก็คือสิ่งที่ดีแหละครับแต่ตอนที่เรายังเด็กอะครับเราน่าจะอยากได้พวกของเล่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะแต่กลับได้เป็นถุงเท้าอะไรแบบเนี้ยก็จริงแหละครับเด็กบางคนก็อาจจะชอบแต่สำหรับผมส่วนตัวผมเองนะคือผมก็อยากได้ของเล่นไง มันก็แล้วแต่คนไปนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับอาจจะบอกว่าถุงเท้าพวกนี้เนี่ยใส่บ่อยแล้วเบื่อผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับใส่ยังก็ได้ให้เป็นตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับข้อนี้เลยการแต่งตัวแบบด็อบบี้สไตล์ก็คือด็อบบี้ให้ความสำคัญเรื่องถุงเท้ามากๆครับเพราะเขาไม่เคยลืมเรื่องถุงเท้าเลยเพราะถุงเท้านี่แหละมันพลิกชีวิตของเขาไปตลอดกาลสำหรับด๊อบบี้เลยนะครับกฎเหล็กของเขาก็คือห้ามสี เดียวกัน ก็แล้วทำไมล่ะครับถุงเท้ามีเยอะแยะใส่ข้างหนึ่งสีแดงทำไมอีกข้างนึงจะสีชมพูไม่ได้นั่นแหละครับคือสไตล์ของเอลฟ์คนนี้แตกต่างและมีสไตล์ ไม่มีคำว่าพอดีบางคนอาจจะบอกว่ามันเยอะไปใส่แค่นี้ก็พอหรือไม่ก็น้อยแต่มากอะไรประมาณนี้แต่นั่นไม่ใช่หลักแนวคิดของด๊อบบี้ครับสมมุติว่าด๊อบบี้ไปในห้องนอนของเขาแล้วเขาก็พบว่ามีหมวกอยู่4ใบที่เขาชอบมากๆเลยเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ใช่แล้วครับใส่พร้อมกัน4ใบซะเลยใส่พร้อมๆกันแล้วมันจะเป็นยังไงอะครับก็ใส่ไปเลยครับในเมื่อเราเองก็สามารถใส่ให้มันหลากหลายไปจนมันกลายเป็นตึกใบหยกทาวเวอร์เลยก็ยังได้นะและนั่นก็เป็นสิ่งที่ด๊อบบี้กำลังทำครับเขาเอาหมวกที่เฮอร์ไมโอนี่ถักเพื่อปลดปล่อยพวกเอลฟ์นี่แหละครับเขาเอาหมวกพวกนั้นแหละครับใส่พร้อมๆกันจนมันกลายเป็นความปังระดับคูเอล่าต้องสะเทือนไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเขาจะเด่นมากแค่ไหน คูล ทดลองอะไรใหม่ๆสำหรับคนที่ชอบแนวแบบจำเจก็มีนะครับหรือไม่ก็แนวเดิมๆอะไรพวกนี้ก็มีเยอะแหละแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับผมเพียงแค่จะบอกว่าสำหรับด๊อบบี้เองเนี่ยไม่มีแนวพวกนั้นเด็ดขาดครับเขามักจะหาอะไรที่แปลกใหม่แบบเปิดศักราชไปเลยจนตัวของด๊อบบี้เองเนี่ยเป็นไอคอนแฟชั่นมายันถึงทุกวันนี้ถุงเท้าไม่จำเป็นต้องสีเหมือนกันกางเกงฟุตบอลทำไมจะใส่คู่เนคไทไม่ได้ด๊อบบี้อาจจะมีพรสวรรค์ที่แท้จริงนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่คิดจะกล้าทำครับแต่สำหรับด๊อบบี้แล้วไม่ครับเขาแหวกกฎทุกอย่างของการแต่งตัวและมุ่งหาสิ่งที่เรียกว่าตัวของเขาเอง และเราก็มาถึงข้อสุดท้ายกันนะครับกับหัวข้อที่ว่าไม่ต้องสนใจความคิดของใครทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับที่ผมพูดมาตั้งแต่ข้อแรกยังมาถึงข้อนี้นะครับสิ่งที่ด๊อบบี้ต้องการจะบอกกับเราตั้งแต่ข้อแรกยังมาถึงข้อนี้จริงๆเลยนะครับไม่ใช่อะไรเลยครับไม่ได้ต้องการให้เพื่อนๆแต่งตัวแบบด๊อบบี้ต้องแหวกกฎทุกๆอย่างแต่เขาแค่อยากจะบอกกับเราว่าเป็นตัวเองซะครับแค่นั้นเลยคือไม่ต้องสนใจสายตาคนส่วนมากที่เขามักจะวิจารณ์การแต่งตัวและมองว่าการแต่งตัวแบบนี้เนี่ยมันผิดแปลกครับมันเป็นเรื่องบ้าถ้าหากว่าลองคิดดูดีๆนะครับเราอาจจะไม่เคยพบเลยว่าเรื่องไหนที่บอกว่าใส่เสื้อเชิ้ตต้องคู่กับเกงสแล็กเนี่ยมันถึงจะดูดีไม่แน่นะครับว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีนก็ได้ที่มันดูดีและดูสุภาพมากกว่าพอมีคนลองแต่งตัวอะไรใหม่ๆลองใส่เสื้อเชิ้ตกับสแล็กดูสิอ้าวเท่เฉยมันอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับการแต่งตัวที่คนอื่นบอกว่าบ้าเนี่ยไม่แน่นะครับมันอาจจะดีก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ครับแต่งตัวให้เป็นตัวของเราเองและด๊อบบี้เองก็ไม่สนสายตาของใครครับเขาแค่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับเขาเลือกทำในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มีความสุขครับ การแต่งตัวพวกนี้เนี่ยส่วนมากเลยนะครับ มันเป็นปัญหาระดับโลกเลย ที่ว่าอยากจะทำตัวให้ตัวเองเนี่ยดูดีในสายตาคนอื่นก็ได้ จนไม่สนใจเลยว่ามันเป็นตัวของเราหรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่การสอนว่าคุณต้องแต่งตัวแบบนี้นะ คุณต้องแต่งตัวแบบนี้นะ มันถึงจะดูดี ผมกำลังพยายามบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่า แค่เป็นตัวเองครับ และมีความสุขกับมันทุกๆวัน แค่นั้นแหละครับ การใช้ชีวิตของเราในวันนี้ และวันพรุ่งนี้จะมีความสุขในทันที และผมยินดีเสมอครับ ที่สามารถทำให้เพื่อนๆ มีความสุขในทุกๆวันได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้เหมือนกัน และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดซับกดระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ